กับTheGuidelanna นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บน ด้านบนนะครับของวัดพระธาตุดอยกองมูครับ ตรงนี้เป็นพระธาตุองค์เล็กนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นพระธาตุดอยกองมูนะครับ ที่เห็นยอด นะครับ ตรงนั้น แล้วก็ตรงจุดที่ผมยืนอยู่นี้เป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวมาชมนะครับวิวทิวทัศน์ของ จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับนี่ครับ ก็สังเกตว่า แม่ฮ่องสอนนั้น ล้อมรอบไปด้วย ภูเขาครับ นี่ครับมีภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับตรงกลางนี่ก็จะเป็น สนามบินเลยครับ นี่ครับสนามบินแม่ฮ่องสอนครับเป็นรันเวย์ยาวเลยครับ แล้วก็ตรงนั้น ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นวัดจองคำนะครับนี่ครับซูมเข้าไป นะครับ ก็เป็น นะครับทิวทัศน์ของ อำเภอนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับจากด้านบนครับ
Da sehen wir auch das Haus, St. Gallen, Orientemple,
Mhm.
staatliche Haus.
Genau.
In welchem Bereich ist das Hotel?